สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาชมที่สวยๆอีกแปลงหนึ่งนะคะ เป็นสวนยางนะคะโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่นะคะ เก้าไร่หนึ่งงานนะคะ หกสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวานะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตยาวตลอดพื้นที่เลยนะคะ ด้านข้างติดลำห้วยสาธารณะนะคะ ด้านบนเป็นที่ราบนะคะ ลาดเอียงไปด้านล่างนะคะ ต้นยางอายุประมาณ สิบ ปีนะคะ มียางเต็มพื้นที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าต้นนะคะ เปิดหน้ายางเก็บผลผลิตได้เลยนะคะ น้ำดีนะคะ ดินดีนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลถ้ำนะคะ อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงานี่เองค่ะ เหมาะสำหรับผู้ต้องการปลูกบ้านนะคะ หรือทำสวนยางนะคะ เก็บผลผลิตได้เลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนนะคะ ไฟฟ้าถึงนะคะ น้ำถึงนะคะ ด้านข้างติดลำห้วยสาธารณะด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าสวยมากๆนะคะ ตกไร่ละ สี่แสน บาทนะคะ ขายยกแปลงนะคะ เก้าไร่หนึ่งงาน หกสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวานะคะ จากราคา สามล้านหกแสน บาทนะคะ ขายเพียง สามล้านห้าแสน บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจนะคะ แอดไลน์หรือโทรติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง สอง แปด สี่ สาม นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ